สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกับช่องสาววันกกอกนะคะ วันนี้เราจะมาดูร้านเจเปิ้ลตำระเบิดค่ะ วันนี้มี เอฟ ซี ผู้ใจดีจากช่องหมอหนุ่ม จัดกระดูกนะคะ ได้ นำเงินมา ให้เจเปิ้ลตำระเบิด เพื่อลงทุนในการทำลาบก้อยต้มนะคะ ให้ ซื้ออุปกรณ์มาทำค่ะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจดี แทนเจเปิ้ลตำระเบิดด้วยนะคะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับผม
คือเจ๊เปิ้ลน่ะผมถามว่ามีลาบน้ำตกไหม
จ้าง ครับ
เจ๊เปิ้ลก็บอกไม่มี พอมาวันที่สองผมอยากกินเอ่อลาบน้ำตกหรือว่า <laughs> ลาบน้ำตกแล้วก็
ตก
ส้มตำมี
ครับผม
แล้วก็เอ่อเขาเรียกเอ่อซุปหน่อไม้
ครับ
ไม่มี แล้วก็ลาบหมูมีไหมไม่มี ผมก็เลยถามหลายๆครั้งแกบอกว่าแกไม่มีทุนไม่มีตังค์ซื้อ
ค่ะ
ใช่ครับ ผมก็เลยเอ๊ะจากที่เคยหัวเราะผมไม่หัวเราะแล้วกลายผมเริ่มคิดแล้วเศร้าแล้วว่าเจ๊เปิ้ลผมถามจริงอ่ะแกมีเงินไหมในบัญชีแกบอกว่ามีแค่เจ็ดสิบบาท หมู ก็ไม่มีจะตังค์จะซื้อ ผักก็ไม่มีตังค์จะซื้อ ซื้อกุ้งเอามาแต่อะไรต้มตำใช่ไหมเขาเรียกอะไรอะมะละกอ ขายไปเป็นวันเลี้ยงลูกไปเป็นวันนะครับ ผมก็คิดในใจว่าเนี่ย มี เอฟ ซี คนหนึ่งอ่ะใจดีเขาได้ฟังจากผมเล่าใช่ไหมครับ เขาก็เลยโอนตังมาให้ สี่พัน บาท เพื่อซื้อเตาแก๊ส
ค่ะ
ซื้อโต๊ะ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆผักเผือกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่สอบถามเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนเขาเจ๊เปิ้ลล่าเริงทุกอย่างนะครับจะตำหมูตำระเบิดนะครับคือผมจริงพูดคนเดียวว่ามันตื้นตันใจอ่ะเราไม่เคยชีวิตชีวิตเขาเราไม่เคยรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่าคนเรามุดอ่ะเจ๊เหมือนว่าอ่าบ่าวต้นล่าเริงอยู่ เราก็ไม่รู้ลึกๆเป็นไงใช่ไหมครับแต่ผมถามเจ๊เปิ้ลว่าแกไม่มีตังค์ซื้อหมูไม่มีตังค์ซื้อผัก แม้แต่โต๊ะก็ไม่มีที่นั่งขายแต่ส้มตำส้มตำตำผมก็เลยงงมานานแล้วเลยถามว่าทำไมถึงไม่มีแกบอกไม่มีทุน ครับ วันนี้ก็ยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนมาช่วยหมอหนุ่มคือ ได้รู้ข่าวสารจากเจ๊เปิ้ลนะครับเจ๊เปิ้ลบอกว่าไม่มีตังค์จริงๆไม่อายด้วยที่จะบอก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ เอฟ ซี หมอหนุ่มก็เลยโอนตังค์มาให้สี่พันผมก็เลยเอาตังค์ให้ยูทูบเบอร์ถือทั้งหมดเลย เพื่อมอบให้กับ
ค่ะ
เจ๊เปิ้ล
เจ๊เปิ้ล
เจเปิ้ลค่ะ
เป็นของเอฟ ซี หมอหนุ่มที่โอนมาให้
โอเค
ค่ะ
เขาไม่ประสงค์ออกนาม เราก็ช่วยถือเงินจาก
ค่ะ
เอฟ ซี ของหมอหนุ่มอะมอบให้แต่ละคนเอาไปสอบถามเจ๊เปิ้ลเลยครับสัมภาษณ์เลยครับ
ค่ะช่วยถือนะคะอันนี้ช่องสาวันกกอกนะคะ
สัมภาษณ์เลยครับไปสัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์เจ๊เปิ้ลเลย
ก็รับมอบครับรับมอบ
เปิ้ลก็
ไหนน้องเปิ้ลอยู่ไหน
เจเปิ้ลก็
ได้รับมอบเงินนะครับจาก เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีครับน้องเปิ้ล
เอฟ ซี ของ หมอหนุ่มนะครับฝาก
อ่าสอบถามเลยครับสัมภาษณ์เลยครับว่ายังไงถึง
ส่งเงินมาให้เป็น
ไม่มีทุนไม่มีอะไรครับ
ช่วยเหลือนะครับ
เจ๊เปิ้ลออกมาข้างนอกมาครับข้างนอกดีกว่า ครับจะได้รู้บรรยากาศว่าตลาดคืออะไรยังไงนะครับ
มาดูหน้าร้านเลย
นะครับ
นี่ครับคือร้านส้มตำ
ข้างนอกดีกว่าครับ
ของ น้องเปิ้ลนะครับ
ครับจะได้รู้ว่าร้านอะไรอยู่ตรงไหนครับ
ที่อยู่ตลาดน้อยบ้านลุงพลเนี่ยนะครับ นี่ครับ
เชิญเจ๊เปิ้ลข้างนอกเลยนะครับ
เจ๊เปิ้ลตำระเบิดนะครับ
เราจะได้รู้บรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงหน้าร้านนะครับว่าเจ๊เปิ้ลมีไม่มีเก้าอี้ไม่มีเตาแก๊สไม่มีอะไรเลย
อ่าร้าน อ่านะครับคือร้านเจ๊เปิ้ลนะครับ ที่เราอยู่ด้านหลังอ่ะ
ครับ อ่าเจ๊เปิ้ลเล่านะครับว่ามันเป็นยังไงถึงไม่มีทุนไม่มีอะไรไง
อ่ายังไง อ่า
ก็เราก็ขายส้มตำแต่แบบ เลี้ยงลูกไปวันๆแบบนี้นะคะ
บ้านนอก
ครับผม
อืม
เราไม่มีทุนไม่มีเงินนะคะ
เป็นชาวบ้าน
ครับผม พอหมอหนุ่มสั่งลาบน้ำตกไม่มีไม่มีอะไรก็ไม่มีผมก็เลยสงสัยมานานแล้วว่าทำไมถึงไม่มี
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ
เจ๊เปิ้ลบอกไม่มีทุนไม่มีเตาแก๊สไม่มีเก้าอี้นั่งไม่มีทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีทุนไม่มีกำ ใช่ ไม่มีอะไรเลย
ครับเอฟ ซี หมอหนุ่มก็เลยส่งเงินมาให้ สี่พัน บาท
อ่าสี่พันบาท
แล้วพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ช่วยหมอหนุ่มมาสั่งให้
ค่ะ
หมอหนุ่มก็เลยเอาตังค์ของ เอฟ ซี หมอหนุ่มอ่ะให้ยูทูบเบอร์ถือแต่ละคนเลย
นี่ครับ เออครับ
เพื่อมอบให้กับ เจเปิ้ลเพื่อทำมาหากิน
ค่ะ
ซื้อเตาแก๊ส
มอบเงินให้หนึ่งพันนะครับ
ซื้อเก้าอี้ซื้อผักซื้อหมูซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่เจเปิ้ลต้องขายได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเจเปิ้ลจะว่าไงครับสัมภาษณ์เจเปิ้ลเลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ซึ่งไงครับ
รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจก็ขอ
ครับเขาไม่ประสงค์ออกนาม
ขอขอบคุณคนที่
พูดดังๆครับพูดดังๆครับ
ขอขอบคุณคนที่โอนตังมาให้หนู
เอฟ ซี หมอหนุ่มครับ
เอฟ ซี หมอหนุ่มนะคะ
จำนวนสี่พัน
ขอบคุณมากๆจำนวนเงินสี่พันบาทนะคะ
บาทนะครับ ครับ
เราจะไปซื้อเตาแก๊สซื้ออะไรบ้างครับ
จะไปซื้อเตาแก๊สซื้อหม้อแล้วก็ซื้อเก้าอี้ซื้อ
ครับ ซื้อเก้าอี้ ไม้ไผ่มานั่งให้กิน
ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อพวกผักพวกเนื้อพวกหมูมาทำ
แล้วก็ซื้อผักซื้อหมู ครับ
ก้อยลาบ
นี่ไงครับที่แต่ละคนถือไว้
เราจะรออุดหนุนนะครับ
มอบเลยนะครับครับรับมอบเลยครับ
นะครับ
นี่ครับ
สี่พันบาทนะครับ
พอช่วยอะไรเจ๊เปิ้ลได้นะครับ
สี่พันบาทนะคะ
นี่ครับน้องเปิ้ลครับขอให้ค้าขาย
ใครจะช่วย
ค้าขายร่ำรวย
รุ่งเรืองไป
ค่
ร่ำรวยครับ
ข้างหน้านะครับ
ะ
นะครับ
ค่ะ
อยากให้ตรงนี้เจริญขึ้นมาอยากให้เจ๊เปิ้ลขายนู่นนี่นั่นนะครับผมทุกคนก็ให้กำลังใจกันนะครับ
ค่ะ
เอฟซีท่านไหนที่
เราก็ขอบคุณ เอฟ ซี จากพี่หมอหนุ่ม
อ่าเขาไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่
ก็มียูทูบเบอร์หลายๆคนก็ช่วยที่จะมอบเงินให้นะครับ
มาร่วมบริจาคให้กับเจ๊เปิ้ลตำระเบิดนะครับ
ครับ
จาก
ครับ
นี้นะครับ
ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนได้มาก็มาอุดหนุนร้านน้องเปิ้ลได้นะครับ
บ้านกกอก วันนั้นผมก็ซื้อ
เป็นลูกหลานบ้านกกอก
ส้มตำ
เป็นลูกหลาน
อ่า
ก็ซื้อ
บ้านกกอกค่ะ
ส้มตำของแกห้าสิบบาทครับแก
ค่ะ
เออ
ใส่กุ้งแกใส่เยอะมากก็ก็มา
ให้เยอะครับ
ค่ะ
ถามว่า มันจะได้กำไรไหมยัง
เยอะ
อืม
ไม่โบกโบกมือ โบกมือเราช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ
และ และเจ๊เปิ้ลจะไปซื้อโต๊ะที่ไหนครับเพราะผมก็ไม่รู้ซื้อที่ไหน
ค่ะ
เออ
ต้อง
โต๊ะไม้ไผ่นะครับ
ถามพี่เขาเลย
ต้องต้องถามคนที่เขาซื้อมา
ครับ
ต้องถามคนที่เขาซื้อมาแล้วก็เราต้อง
ค่ะ
ถามละเอียด
เงินสี่พันนี้สามารถเปลี่ยนทุนได้
เขาสั่งมาให้เลย
ไม่ได้นะครับ
เตาแก๊สนี่จะซื้อที่ไหนยังไงครับเพราะว่า
ที่สกลค่ะ
ตะโกนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้มีน้ำตกมีลาบกินไหมเนี่ย
จะมีมาไหนครับมีพรุ่งนี้ไหม
มีมีน้ำตกไหมน้ำตกมีลาบกินไหม
เขาพรุ่งนี้วันที่สิบนะครับมีงานนะครับ
อ่า
ทันเหรอ
ก็คุณก็
ไม่ทันเลย ไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
หน้าก็ได้
ก็ได้ครับ
ก็
ครับ
ครับ
แต่
เพราะว่า
ก็จัดของไป
เราต้องไปซื้อของแล้วก็ต้องเตรียมของด้วย
ใช่
เป็นไรครับ
ค่ะ
ซื้อไม่ทัน
เพราะว่า
ค่ะ
ถ้วยจาน
หรือว่าต้องมีถ้วยจานมีอะไรต่างๆแต่เงินสี่พันก็พอช่วยอะไรได้ใช่ไหมเพราะ
ใช่ต้องมาซื้อ ใช่
เอฟ ซี หมอหนุ่มก็
ทุกคนเอ่อก็เป็นกำลังใจคุณเอ่อคุณเปิ้ลนะครับขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ใช่ ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
แล้วเจ๊เปิ้ลไม่บอก
ครับ
ขอบคุณในยูทูบ
ก็ไม่มีใครรู้ครับ
แค่สามไม่ใช่เนาะ
ทุกคนนะคะ หนูรู้สึกดีใจมากตื้นตันใจเลยค่ะ
ครับขาด แค่โต๊ะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องไห้ครับเพราะว่าเอฟ
ไม่ต้องร้อง
ซี หมอหนุ่มช่วยเหลือแล้วครับเปลี่ยนชีวิตได้ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะหมอหนุ่มเล่าให้ครับฟังหมดแล้วครับ
ทุกคนเขายินดีช่วยนะครับยินดีช่วยอยู่แล้วนะครับ
เพราะผมสอบถามเจ๊เปิ้ลมาหลายครั้งแล้วแน่นอนใช่ไหมถ้าเจ๊ไม่มีตังค์ครับครับผมผมก็เลยเอ่อขอความช่วยเหลือจากคนคนหนึ่งเขาไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยนามนะครับ
แน่นอน
ครับ
เขาช่วยมาก็คือว่าเปลี่ยนชีวิตเราได้หน่อยนะครับ
ค่ะ
คือได้มากๆเลยดีกว่าครับ
ช่วยได้มากเลยนะคะ
เจ๊เปิ้ลก็ครับผม เพราะว่าเจ๊เปิ้ลก็น้ำตาไหลครับเพราะว่า เอฟ ซี หมอหนุ่มก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หมอหนุ่มนะครับก็ขอบคุณที่เขาเลี้ยงน้ำปั่นมาหลายๆครั้งก็คือคนนี้แหละครับ
ค่ะ
คนคนเดียวเลยครับที่เลี้ยงเรามาหลายๆครั้งหลายครั้ง
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบ
ค่
ะขอบคุ
คุณครับผม
ะ
ณค่ะ
มากที่มามาร่วมไทย
ขอบคุณเอฟ ซี นะคะ
สาธุบุญด้วยนะครับ
ให้หลายๆคนครับ
ไม่ต้องร้องสู้ๆนะสู้ๆ
ถ้าไม่มีป้าถอตรงนี้ก็
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ไม่มี
พวก
เป็น
อยู่
เราเป็นกำลังใจช่วยครับผม
กำลังใจให้เสมอ เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ
เจ๊เปิ้ลเนี่ยไม่ต้องร้องไห้ครับเพราะว่า เอฟ ซี คนนี้ช่วยช่วยเหลือครับมาหลายครั้งแล้วครับ
อย่าร้องนะผมจะร้องด้วย
ตั้งแต่เรากินครับ
อย่าร้องขอบคุณนะคะ ที่มีน้ำใจ
ขอบคุณ
มาก
ให้
ค่ะ
เลยนะคะ
ลูกหลานบ้านกกอกนะคะ
ใจกับหนู
ก็พี่ยูทูบเบอร์ทุกคนก็มาช่วยให้กำลังใจหลายคนเพราะเมื่อกี้ก็ให้ยูทูบเบอร์ช่วยถือเงินหน่อยเพราะว่าเหมือนกันการช่วยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แรงใจกันเพราะ เอฟ ซี หมอหนุ่มก็มอบเงินให้เจ๊เปิ้ลสี่พันแล้ว
เอา
เอ่อขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
คลิปแค่นี้ค่ะ อยู่
ขอ
ขอบคุณ
ไม่ได้
จบเพียง
ทุกคนครับ
แล้ว
เท่านี้นะคะเพลง
ลาแล้วครับ
เจ๊เปิ้ลนะครับขอบคุณนะครับเจ๊เปิ้ลครับ
มาค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ